ในวันนี้นะครับทุกคนพี่จะมาทำการเล่นดาบดาบหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นดาบโลกหนึ่งนะครับน้องๆดาบดาบนี้เป็นดาบฟรีที่มี damage ก็เอาตรงๆเห็นหลายคนบอกว่าเป็นดาบที่มี damage แรงสุดในเกมนะครับน้องๆซึ่งดาบดาบนั้นก็คือดาบ มาแล้วแม่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึโนะยายบะแฮ่ไม่ใช่นะครับทุกคน โอ้โห ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikToker นะครับทุกคนทำการเปิดไปก็จะเจอแต่วัยรุ่นโกโกวานะครับน้องๆช่วงนี้ของมาแรงจริงๆนะ เอาละครับทุกคนก็ต้องขอกลับสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักสวยหล่อตะมูตะมีเคโมสีทุกคนด้วยนะครับน้องๆ กลับมาอยู่กับพี่นะครับทุกคน Jamemy นะครับแล้วในวันนี้นะครับน้องๆพี่จะมาทำการเต้นโกโกวากันนะครับไม่ใช่ไม่ใช่นะครับทุกคนพูดผิดนะครับน้องๆในวันนี้นะครับทุกคนพี่จะมาทำการเล่นดาบดาบหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นดาบโลกหนึ่งนะครับน้องๆดาบดาบนี้เป็นดาบฟรีที่มี damage ก็เอาตรงๆเห็นหลายคนบอกว่าเป็นดาบที่มี damage แรงสุดในเกมนะครับน้องๆซึ่งดาบดาบนั้นก็คือดาบเซเบอร์หรือว่าดาบของแชงคูดนะครับทุกคนเอาเย่ ในวันนี้เราจะมาทำการล่าค่าหัวดาบแชงคูดกับทุกหมัดนะครับน้องๆก็อย่างเช่นเคยนะครับผมทุกหมัดก็จะมีเป็นเจ้าหมัดสายฟ้าหมัดซุปหมัดไฟขาไฟและกันทุกคนแล้วก็หมัดมังกรแล้วก็หมัดเงือกนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงจะสามารถล่าค่าหัวได้ไหมเดี๋ยวเราก็มาดูคลิปนี้กันนะครับซึ่งเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมในวันนี้ก็ขอมาทำการล่าค่าหัวด้วยโรคสามละกันนะครับซึ่งเดี๋ยวขอทำการหยิบดาบเซเบอร์มาเลยดาบเซเบอร์เอ่อ อยู่ใสหาไม่ค่อยเจอนะครับต้องทำการ search แล้วอ่ะ search ขึ้นไหมอ่านี่ไงเจอแล้วเซเบอร์ซึ่งดาบเซเบอร์ก็เป็นดาบนี้เลยนะครับน้องๆมันเป็นดาบของแชงคูนนะครับ skill Z มันก็จะแบบว่าประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ skill Z โอ้ damage ก็ถ้าโดนเต็มเต็ม hitbox เต็มเต็มบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับและก็ skill X ก็จะแบบว่าประมาณนี้นะจ๊ะอ่าก็จะแบบนี้เลยนะครับทุกคนก่อนจะไปเริ่มล่านะครับพูดตามตรงเลยว่าเล่นดาบเซเบอร์ไม่ค่อยเป็นนะครับคือเล่นเซเบอร์ทีไรโอกาสพิตาเนี่ยเยอะมากๆนะครับน้องๆซึ่งเดี๋ยวดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นอย่างที่ปากที่พูดหรือเปล่านะครับทุกคนซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับน้องๆยังไงก็เอื้อมมือกันมากดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากเลยนะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็ทำการบอกรายละเอียดเนื้อหาคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปวันนี้พี่เซมทำการเล่นดาบเซเบอร์หรือว่าดาบแชงคูนะครับทุกคนทำการล่าค่าหัวกับทุกหมัดซึ่งเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะจ๊ะน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปคลิปนี้จะสามารถล่าค่าหัวได้ไหมจะตายหรือว่าจะฆ่าได้เดี๋ยวเรามารับชมคลิปนี้กันเลยนะครับวัยรุ่นโกโกวาไปเลยจ้ามาแล้วแม่จ้า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้แฮ่ไปกันเลยครับทุกคนอ้าวเฮ้ยน้องๆที่น่ารักฝากมากดติดตามเพจ Jamemy ให้พี่เซนด้วยนะครับน้องๆจะขอบพระคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พี่จะมาทำเพจแบบจริงจังมีการอัพคงอัพคลิปแล้วก็ทำการ live stream เกมอื่นๆทางเพจนะครับทุกคนยังไงก็ฝากมากดถูกใจฝากมากดไลค์ให้เพจด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆครับเจอกันในเพจเด้อน้องๆคนไหนที่กำลังหาร้านดีๆงั้นพี่เจมส์แนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux วี พี rate ห้าจุดห้า ด้วยครับน้องๆหรือมากกว่านี้นะครับน้องๆพี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมเดี๋ยวพี่ขอเอาหมัดซุปเป็นหมัดเริ่มต้นในคลิปนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมัดซุปกับดาบเซเบอร์มันจะ work ไหมนะครับทุกคนซึ่งถ้าใครมี combo ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพราะว่าพี่เล่นดาบเซเบอร์ไม่ค่อยจะเป็นนะครับน้องๆแต่ก็จะพยายามทำเต็มที่ละกันนะมีใครอยากสู้กับเราไหมอืมสวัสดีครับโอ้โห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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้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 เดี๋ยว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 พ่อหนุ่มใจเย็นกันสิพ่อหนุ่มอ้าว ฮะ อะไรวะไอ้หนุ่มโอ้โหค่าหัวเสียสามหมื่นตกเลยครับทุกคนค่าหัวพี่ตกไปแล้วนะครับทำไมทำกันอย่างนี้อ่ะไม่น่ารักเลยโถ เอ็งทำนิสัยอย่างนี้ไม่น่ารักกันเลยนะทำไมต้องลุมเราด้วยหนึ่งหนึ่งกันไหมมามาทุกคนจะทำการแบบว่าจับแยกมาก่อนนะครับพี่ต้องแบบว่าชำระแค้นล้างแค้นนะครับผมแค้นนี้ต้องชำระเมื่อกี้ใครทำการลุมพี่คนนี้ใช่ไหม นี่อุ้ยทุกคนโดนไม่นะโอเคทุกคนสวยช่วยๆกันเพราะว่าเซิร์ฟนี้คือแบบว่ามันเป็นสงครามไปแล้วนะครับ เข้าเซิร์ฟมาปุ๊บเจอสงครามเลยเหรอเนี่ย มา ดาบเซเบอร์เห็นเขาว่ามันแรงมันจะอุ๊ย โอ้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  ไม่น่าเปรี้ยวเลยทุกคน พี่ไม่น่าเปรี้ยวเลยงั้นเดี๋ยวทำการย้ายเซิร์ฟดีกว่าทุกคนเดี๋ยวไปทำการหาล่าเซิร์ฟดีๆกันเลยครับไปกันเลยมาเลยหวังว่าคนในเซิร์ฟนี้จะไม่ลุมพี่กันนะครับทุกคนเมื่อกี้ทำการโดนลุมบอกเลยว่าจะร้องไห้นะครับเฮ้ยผลมังกร เริ่มมาก็เจอตัวตึงผลมังกรเลยเหรอเนี่ยถ้าพี่ทำการเล่นขัดหูขัดตาใครพี่ขอโทษนะครับทุกคนพี่เล่นไม่ค่อยจะเก่งนะครับสำหรับดาบเซเบอร์นะไม่รู้ combo ด้วยนะครับแล้วก็เล่นไม่เก่งด้วย จับมาไหมไม่โดน คาบูชาตึงๆอือหือ อ๋ออ๋อโดนโดนโดน โดนเต็มเต็มเลยเจ้าผลมังกรนี่แบบจะโหดเกินไปไหนจะโหดเกินไปไหน มา skill มั่วๆไปละกันขอแค่แบบว่าแม่นๆนะครับเดี๋ยวก็ฆ่าได้ ปึ๊บ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วมงไปหนึ่งซีโอ้โหเปิดเคนหลบพี่งั้นเหรอ เปิดเคนหลบตึงๆนี่ skill ต่อไปเคลี้ยงดาบไปหนึ่งซีแต่ว่าช้าไปนะครับ เจิบเจิบ ถ้าคลิปนี้เสียงพี่มันแปลกๆขอโทษนะครับทุกคนเนื่องจากว่าพี่เออพักผ่อนน้อยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นไข้นิดนึง จับมา โอเคทุกคน combo ได้ combo ได้ดีเพราะใครก็ไม่รู้แต่ว่า ตายเถอะนะน้องเอ้ยแปลงร่างอีกแล้วว่ะร่างนี้มันตึงเกินใครมันจะไปสู้ร่างนี้ มา เดี๋ยวคาร่างเลยมามานี่เลย ปึ๊บ เองจะเอาร่างนี้ใช่ไหมมาแต่พี่เซิงคาร่างเลยพี่เซิงคาร่างก็ได้ถ้าเองไม่ยอมลงพี่จะเซิงเองคาร่างอย่างนี้แหละ <laughs> ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่เออสู้ไหมเดี๋ยวหมัดต่อไปขอเป็นหมัดสายฟ้านะครับทุกคนเนื่องจากว่าหมัดสายฟ้ามันอยู่ใกล้นะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนหมัดสายฟ้ากันเลยเองไม่ลงร่างมังกรเองก็ต้องเจอคาร่างนะจ๊ะ หมัดสายฟ้าจ๋าพี่มาแล้วจะทำการกดหยิบมาเลยนะครับทุกคนซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นเจ้าเซเบอร์กับหมัดสายฟ้านะครับ combo พี่ก็ไม่รู้นะครับทุกคนแต่ก็พอจะมีเออในหัวนิดๆนะครับน้องๆก็จะแบบว่าเป็น combo ที่พี่ทำการนึกคิดขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ work หรือไม่ work นะครับผมเดี๋ยวมาหาคนสู้ต่อโอ้ยมีคนรอสู้เต็มเลยหวัดดีคนต่อไปเอาเป็นโอ้มีมังกรอีกแล้วเหรอเออ สนใจสู้กันไหมจ๊ะเออพ่อหนุ่มสามไอเฮ้ยไอสามตัวสิโถพูดมั่วพูดซวยหมดแล้วมา เติบทำการ เคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยงอือโดนเต็มๆไหม โอ้ทุกคนหายไปครึ่งหลอดนะครับน้องๆจับมาคมๆอุ้ยโดนด้วยมันนี่เลยไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้ตรงไอ้เต้าไอ้เต้าอ้วนไม่ใช่นะครับทุกคนไอ้เต้ามังกร ไอ้เต้ามังกรเองก็โหดเกินไปแล้วอ่ะ จึ๊บจึ๊บ จับแม่นๆทุกคนสู้ไว้แล้วก็ไปลงนรกซะเถอะที่รักแต่ว่าไม่โดนทุกคนว่าวไปอือหือ เอ้าเอาขอขวนหน้าหน่อยรักกัน เฮ้ยโกโกวาชิมิเตียนตาโอ้โหทุกคนล่ามาเหมือนกันนะครับเนี่ยจริงๆดาบเซเบอร์ก็เป็นดาบดาบหนึ่งที่แบบเออจะว่าเล่นยากไหมก็กลางๆแล้วกันนะครับน้องแต่ว่าดาบมันก็แรงนะครับทุกคนฉะนั้นก็เจอดาบเซเบอร์อย่าประมาทนะจ๊ะเออโอ้โหดาบนอกสายตาแต่ว่า damage แรงอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวขอไปทำการเปลี่ยนหมัดต่อไปเลยละกันนะครับทุกคนหมัดต่อไปเอาเป็นขาไฟละกันนะขาไฟพี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนว่ามันจะล่าได้หรือเปล่าคือแบบพี่ว่าหมัดล่ากับขาไฟเนี่ยมันอาจจะแบบว่าเออไม่ค่อยมีนะครับทุกคนแต่ก็ดูซิว่าดาบเซเบอร์มันจะเออไหวหรือเปล่าจริงๆก็พอจะมี combo ในหัวนิดๆน้อยๆนะครับทุกคนเดี๋ยวมารอรับชมกันนะจ๊ะยังไงก็กดไลค์ให้กันด้วยนะจ๊ะเออมาคนต่อไปก็เป็นพ่อหนุ่มผลเงาใช่ไหมมาเลยพ่อหนุ่มผลเงาแล้วตอนกลางคืนด้วยอ่ะตอนกลางคืนผลเงามันจะโหดขึ้นนะครับอุ๊ยตึงๆ skill ขาไฟพี่ก็แบบว่ายังไม่มานะครับน้อง skill วี เล่นยื้อๆไปก่อนแล้วกันทุกคนอะคาบูชาไปก่อนเผื่อโดนนะครับ skill จงมาไวๆสิลูกพ่อ มายังเอ่ยมายังเอ่ยอีกกี่วิอีกเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งทำการกด skill ขาไฟมาแล้วจ้านี่แหละไอ้น้องชายของจริงมันเริ่มจากนี้ทำการจับมาแบบว่าคมๆแต่ว่าไม่โดน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถอยมาก่อนโอเคทุกคน skill จับคือไม่โดนเลยนะครับโอ้น่ากลัวน่ากลัว มานี่มานี่ มานี่โอเคโอ้ยทุกคนโดนอีกแล้ว ไม่นะไม่นะ พี่ไม่รู้ combo จริงๆอะหมัดซุปมันพอจะมี combo หมัดสายฟ้ามันก็พอจะมี combo แต่ว่า ไอ้ขาไฟนี่มันเล่น combo ยากมากมากเลย <laughs> พยายามอยู่หน้าพี่อาจจะแบบว่าจริงจังนิดนึงนะครับ ไม่อยากตายอะพูดตรงๆเลย ถ้าตายมันเสียค่าหัวเยอะนะครับเฮ้ยมังกรใครหน้าจอพี่คือแบบมันมันมืดมากเลย ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนด้วยหน้าจอมืดไปอีกอือหือ จับมาก่อนปึ๊บปึ๊บโอเคโดนเต็มเต็ม เฮ้ยเกือบตายแล้วอีกแค่ไม่กี่ซีทุกคน นี่ไงโอ้โหก็ป่าสวนไปเลยสิครับอือหือช่างตึงซะเหลือเกินคนในเซิร์ฟนี้โอ้โหนึกว่าพี่จะตายแล้วนะครับแต่ก็ยังแบบว่าเออหนีรอดความตายมาได้นะครับผมโอเคในเมื่อเราไม่ตายในเมื่อเราทำการฆ่าได้ทำการเปลี่ยนหมัดกันเลยนะครับหมัดซุปเล่นไปแล้วหมัดสายฟ้าเล่นไปแล้วขาไฟเล่นไปแล้วต่อไปก็เหลือหมัดเงือกกับหมัดมังกรนะครับซึ่งจะขอหมัดเงือกก่อนละกันโอเคหยิบหมัดเงือกมาเลยจะมีใครสู้กับพี่อีกไหมเนี่ยคนในเซิร์ฟนี้ตึงๆทั้งนั้นจริงๆพี่ก็ไม่ได้กะเล่นดาบเซเบอร์หรอกนะครับน้องๆแต่ว่าไปเจอคอมเมนต์คนหนึ่งนะครับที่บอกว่าเออพี่เซมเล่นดาบเซเบอร์ลากกับทุกมันนะครับกล้าขอพี่ก็กล้าจัดให้นะครับทุกคนถ้ามาเล่นกลางๆเล่นแบบว่าเออเออก็ขอโทษทุกคนนะครับพี่ก็เต็มที่แล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้จริงๆนะคนในเซิร์ฟก็เก่งกันด้วยแหละมาต่อไปเป็นผลบิ๊กมัมนะครับค่าหัวเออเกมไม่รู้แต่ก็ขอลองดูหน่อยละกันผลตึงๆนะครับผลบิ๊กมัมเนี่ยโกงพอกับมังกรเลยเผลอๆโกงกว่าด้วยนะครับ โอ้โหนี่ไงเรียกสมุนมาแล้วทุกคนทำการเรียกต้นไม้มานะครับ ซึบ อย่านะเฉียวเฉียว นี่ปล่อยคาราเต้ไปก่อน คาราเต้มนุษย์เงือกมนุษย์เงือกนะครับผม จับมา ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ทุกคนโดนโดนไม่นะไม่นะไม่นะ มาจับสวนสิ สวยอุ้ยหยุดลูกใครเนี่ย <laughs> หยุดลูกใครก็ไม่รู้นะครับ อ่ะจับ โดนทุกคนสวยจับสวยก็ไม่ตายเจ็บมากแต่ว่าไม่ตาย ตายเถอะนะน้องชายอุ้ยดวงดีอีกแล้ว ดวงดีเกินดวงดีเกินไปแล้วอุ้ยทุกคนฮาคีพี่ มันไม่ใช่แล้วน้อง ปึ๊บ skill ป่าดแม่นๆโอ้ทุกคนโดนไฟเผาตูดเคนพี่แตกเลยอะ เจอไฟเผาดากไปนะครับโอ้โอ้ อืม ไม่น่าแบบว่าอยู่เฉยๆเลยเมื่อกี้ไม่น่าร็อกเลยเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนใบอ้าว แตกครับทุกคนโอ้โห คนนี้ buff กี่ M เนี่ยมันช่างแบบว่าค่ายากเหลือเกิน buff สิบเจ็ด M นะครับ ค่ายากมากๆเลยเขาบอกว่าอะไรเอ่ย จี จี โอเค จี จี ไปละกันนะ buff มันก็ต่างกันอยู่นะครับแล้วก็ของพี่มันก็แบบเล่นยากซะเหลือเกินเมื่อกี้เกือบฆ่าได้แล้วมาครับน้องๆแต่ว่าพี่ก็ตายไปนะครับมาเดี๋ยวมาสู้ต่อละกันขอคนที่แบบว่า buff พอๆกันได้ไหมอะแบบไม่เกิน สิบห้า เอ็ม ได้ไหมมันเกิน สิบห้า เอ็ม มันมันยากนะครับมันชนะยากอะคือพี่ก็ไม่ได้ชำนาญของนะครับถ้าแบบว่าเป็นซุยๆก็ว่าไปอย่างอันนี้คือดาบเซเบอร์กับหมัดเงือกนะครับน้อยคนมากที่จะแบบว่าเล่นเซเบอร์กับหมัดเงือกนะครับแทบจะไม่เจอเลย ปึ๊บบูชาไป ปึ๊บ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 โอเคทุกคนโอ้โหเมื่อกี้มุมกล้องบั๊กอีกแล้วถ้ามุมกล้องไม่บั๊กนะอาจจะแบบว่ากลายเป็นศพก็เป็นได้นะจ๊ะใครมันจะไปรู้ล่ะเมื่อกี้ อืม อ่ะจับมาก่อน ตายเถอะนะโอเคทุกคนเรียบร้อยฆ่าคนด้วยเอ่อเจ้าหมัดเงือกกับดาบเซเบอร์ไปแล้วนะครับต่อไปก็เป็นเจ้าหมัดสุดท้ายนะครับทุกคนซึ่งก็เป็นเจ้าอ่าหมัดมังกรนะครับทุกคนเดี๋ยวขอทำการแปลหมัดมังกรแป๊บมาแล้วลูกสาวชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาอะไรต่อวะทุกคนลองไม่ได้แล้วลืมนะครับผมปึ๊บเดี๋ยวขอทำการขึ้นมาเอาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อไปเป็นเจ้าหมัดมังกรนะครับหมัดมังกรมาจะเออราได้ไหมเนี่ยไอ้ตกตกอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้หัวหมุนเลยนะครับโอเคเจ้าหมัดมังกรข้าขอเล่นหมัดเจ้าหน่อยละกันนะทำการหยิบมาเลยหมัดมังกรนี้ก็เป็นหมัดสุดท้ายแล้วนะครับทำการอ่ากลับไปที่ไหนดีทุกคนกลับไปที่อันนี้โอเคแล้วก็หยิบผลมืดมาอีกเช่นเคยนะครับผลมืดผลอาดะทำการหยิบมาเลยซึ่งตอนนี้เราเหลืออีกหนึ่งคนนะครับทุกคนก็คือหนึ่งหมัดนะครับน้องๆรอบสุดท้ายนี้เล่นหมัดมังกรกับดาบเซเบอร์สู้กับคนนี้ไหมคนนี้ สิบเจ็ด เอ็ม เลยเหรออุ้ยตึงจังโอเคมาเดี๋ยวลองดูกับ สิบเจ็ด เอ็ม ก็ได้นะครับน้อง combo ก็ไม่รู้นะครับก็เน้น skill แม่นๆละกันเนาะเจอสายปืนด้วยพี่เกียรติสายปืนมากเลยอะเพราะว่ามันแรงนะครับมันแรงมากแม่อุ้ย อือหือเองก็ตึงเกินไปแล้ว สายปืนเก่งๆนี่คือแบบว่า เจอทีไรพี่เจมแพ้ทุกตานะครับสายปืนอะ มาดิ ปึ๊บหลบมาก่อนชิปเป่งละชิปเป่งละซวยแล้วโอ้โห เกือบไปแล้วเรา จึ๊บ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  จับมาไม่โดน โอเคโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อ้าว ว้าวไปซะงั้นเมื่อกี้อ้าวโอ้โหนึกว่าโดน ไอเราก็นึกว่าโดนไอเราก็นึกว่าโดน อืมตึงเกินไปแล้วอุ้ยทุกคนระวัง ระวังจริงเซอร์ใส่ปืนมาแรงมาก ปึ๊บเจ็บยังเอ่ยใกล้ตุยยัง ทำไมถึกจังเลยใส่ปืนเนี่ยมันทำไมมันถึกจังเลยโอเคใกล้แล้วใกล้แล้วจับมา ดักหน้าไปหนึ่งซีโดนด้วย ดักหน้าต้องแบบว่าแม่นๆนะครับ โอ้ยซิปเป่งซิปเป่งอย่านะอย่านะโอ้โหเกือบแล้วทุกคนเกือบแล้วถ้าโดน combo นะบอกเลยว่ามีโอกาส one shot ได้เลยนะครับมันแรงจริงๆอะสายปืนอะ ไม่ตายเคนยังเหลือเคนเหลือเยอะจัง เรียบร้อยไหมล่ะโอเค สิบเจ็ด เอ็ม ก็ก็มาสิครับกว่าจะฆ่าได้คือมันยากจริงๆนะ สิบเจ็ด เอ็ม เนี่ย buff มันต่างกันเยอะนะครับน้องๆโอ้โหคลิปนี้นี่คือแบบว่าฆ่าได้ประมาณห้าคนแล้วก็ตายไปหนึ่งรอบนะครับก็รวมๆก็ถือว่าเสียค่าหัวนะครับทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้คือโดนลุมนะจ๊ะ อยากจะร้องไห้จิบิงจิบิงนะครับซึ่งก็เหมือนเคยนะครับทุกคนทำการสรุปท้ายคลิปนะครับสำหรับดาบเซเบอร์กับทุกหมัดนะครับน้องๆในส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะครับทุกคนดาบเซเบอร์อันดับหนึ่งเลยพี่คิดว่าเซเบอร์ควรเล่นกับหมัดซุปอันดับหนึ่งอันดับสองควรเล่นกับหมัดสายฟ้าอันดับสามหมัดมังกรไปละกันทุกคนอันดับสี่หมัดเงือกนะครับและอันดับห้าก็หมัดขาไฟหรือว่าขาไฟไปละกันนะครับน้องๆจริงๆพี่ก็ลังเลอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันควรจะหมัดเงือกหรือว่าหมัดมังกรดีก็เอาเป็นหมัดมังกรอันดับสามแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเห็นน้องๆทำการขอมาก็เล่นให้เลยนะครับน้องๆซึ่งเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนถ้าใครชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ถ้าแบบว่าเล่นเงึกๆงักๆขอโทษทุกคนนะครับแต่ก็เต็มที่แล้วนะครับผมยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆคลิปนี้คำพูดไหนไม่เพราะไม่สุภาพขอโทษนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าไปแล้วจุ้ยปิ้ว โกโกวาแฮ่